อันนี้ก็ 3-4 งานนะครับที่ท่านได้ช่วยนะครับ 3-4-5 งานตลอดถึงแห่ กันพระป่า ไปร่วมที่โรงเรียนวัดเจ้าโก้นะครับ เรามีการแห่ไปปีนี้นะคึกขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็พระป่ากลุ่มรถดำวันนั้นตัวเองนะครับ อันนี้ก็ทางเชียงเสียงประภายนะครับแล้วใช้บริการตลอดงานนะครับ ก็เป็น เจ้าฮื้อเป็น3-4 พันเป็นเก้าแห่2,000 บาทนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับก็ ยอด พระป่าในหมู่บ้านเฮานะครับ ตามกอง มีพระป่าอาอิดอิเซิร์นอแล้วก็ พระป่ากลุ่มรถดำ นะครับ2แล้วก็พระป่าประจำปี3แล้วก็4พระป่าสปต.นันทิการนะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะครับ 96,041 บาทนะครับอันนี้ก็ บ่ถึงแสนก็ยังแอม 3,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็ ซึ่งจะได้ สร้างกุฏินะครับตามที่ คณะพระป่าเปิดได้ ร่วมนะครับจิตร่วมใจกันที่ว่าพร้อมที่จะมาสร้างกุฏินะครับอันนี้ก็ จะได้ให้ประพายนะครับได้ ทำมุกนะครับมุกกับ การซาตั้งร่างนะครับให้มันสวยสดงดงามตามที่แบบแผนนะครับก็ได้ลงมือไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ก็บอกอุ้ยไม่อุ้ย เขาไปแอลพ่องนะครับนอกศาลาเป็นทำอยู่ที่วัดนะครับ ทางคณะกรรมการก็ดีนะครับจื้อใบใจพ่องนะครับวัดจะงามบ้านจะสวยก็อยู่ที่บ้านเขาร่วมแรงร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีทุกไทยนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับเข้ามาถึงเรื่อง การรดน้ำดำหัวนะครับวันนั้น ก็ได้รับเงินบริจาค พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ 2,000 เกือบ 3,000 บาทนะครับ 2,800 ปลายนะครับ ก็วันนั้นได้เอาใส่ซอง ตั้งปกอุ้ยไม่อุ้ยนะครับรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ซึ่งเขาได้ทำมาทุกๆปีนะครับปีนี้ก็ได้ใส่ซองใส่ปัจจัยนะครับ ซองละ70 บาทนะครับใส่ไป43 ซองก็เป็นเงินอยู่ 3,000 กับ 10 บาทนะครับ อันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุปีนี้นะครับ ก็ตั้งแม่บ้านนะครับบอกว่างานใดนะครับตั้งแม่บ้านคณะกรรมการแม่บ้านอันนี้ก็ช่วยกันเป็นอย่างดีนะครับบอกว่าอาหารการกิน น้ำดื่มน้ำใจนะครับอันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เรื่อง ศาลเจ้าพ่อกาบคำนะครับปีนี้ ก็เขาได้รับบริจาคนะครับที่พ่อแม่พี่น้องบริจาคคน10คนสาว4 50นะครับนี่ก็ได้เงินอยู่ 3,400 กว่าบาทนะครับ ก็ขายได้มงคลแหมนะครับได้แหม710 บาทนะครับ อันนี้ก็ 4,000 กว่าบาท วันนั้นก็ ส่วนปัจจัยที่ได้นะครับ ก็ใส่ขันสู่ขวัญ นะครับสู่ขวัญเพื่อที่นั่งนะครับ100 บาทแล้วก็ใส่เข้าขวัญเพื่อที่นั่งแหม550 บาท เจียงเสียงพ่อผาย500 บาทนะครับอันนี้แยกออกมา เพราะว่า งานวัดงานเรื่องเจ้าตีงานวัดพระป่าต่างๆนั่นก็แยกออกไปเป็น 1,500 นะครับ อันนี้ก็มาคิดเอาเงินส่วนที่เรื่องเจ้าที่